ครั้งแรกเลยจะมีปัญหาริ้วรอย แล้วก็เป็นถุงน้ำใต้ตา แล้วก็จะเป็นคนที่กรามใหญ่มากค่ะ แล้วหน้าก็จะไม่ไม่เรียวไม่ได้รูปอะค่ะ แล้วก็หนังตาตก จมูกเบี้ยวค่ะ ทำมาสองครั้งแล้ว แต่ว่าเบี้ยว แล้วก็เวลาถ่ายรูปก็ต้องแบบต้องคอยหามุมที่ถ่ายรูปให้ดูโอเคค่ะ ประทับใจมากค่ะ แล้วก็พอใจกับผลลัพธ์มากๆเลยค่ะ สวยตามที่ต้องการค่ะ มันรู้สึกดีค่ะ รู้สึกมั่นใจ เวลาไปไหนมาไหนรู้สึกมั่นใจ แล้วก็ถ่ายรูปไม่ต้องมามาคอยระวัง แล้วก็ไม่ต้องใช้แอปค่ะ <laughs> เวลาที่ส่องกระจกมีความสุขมากค่ะ และชอบตัวเองมากค่ะ ชอบดูตัวเองในกระจก ใครที่กำลังคิดอยู่นะคะว่าโอเคจะไปทำที่ไหนดี หรือจะทำตรงจุดไหนดีกำลังคิดอยู่ แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ มาปรึกษาคุณหมอ เพราะว่าที่นี่มีคุณหมอเฉพาะทางสวยครบจบจริงๆค่ะ